สวัสดีจ้า สวยไหม อันนี้เป็นมาลัย มาลัยดอกมะลิบาน ที่ป้าสอนวิธีถักไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาร้อยมาลัย สวยเนาะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ใครจะนำไป ไปยุกทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใครจะอยากทำให้ก้านยาวขึ้นก็ ถักโซ่ตรงนี้โซ่ก้านให้ยาวขึ้น อันนี้ป้าถักแค่โซ่ห้าครั้งนะคะ เนี่ย นำมาร้อยมาลัย ทำกันไว้ได้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยว วันแม่จะได้มีมาลัย ร้อย ให้แม่กัน หรือไม่ก็ใครจะ ทำไปไหว้พระเนี่ยใกล้วันสงกรานต์แล้ว จะนำไปถวายพระกัน สวยนะคะ วิธีร้อยก็ไม่ได้ยาก ป้าจะร้อยแบบ หนึ่งสองแล้วก็สามป้าไม่ได้เก่งเรื่องร้อยมาลัยนะคะ แค่แค่ชอบแล้วก็ ดูคนนู้นคนนี้เขาทำกัน แล้วก็มาหัดทำ เนี่ยป้าจะร้อยให้ดูนะ จริงๆแล้วป้าจะลูดลูดลงไปก่อนนะคะ ดึงลงไปอย่างนี้ก่อน แล้วถึงจะมามาจัดแถวแบบนี้ เวลาเราจัดก็ต้องทำหาอะไรเนี่ย หาหาที่ ที่ที่ที่ให้ได้ตึงอะทำได้ให้มันตึงๆไว้ เวลาเราลูดลูดลงมามาเข้าตรงเนี้ยมันจะง่าย เพราะว่าได้เราตึงเราจะลูดจัด จัดดอกลงง่าย อย่างนี้ป้าจะทำให้ดูก่อนนะ ป้าป้าร้อยแบบไหน ใครเก่งเรื่องร้อยมาลัยก็แล้วแต่จะทำกันเลยนะคะ อันนี้ป้าทำให้ดูเผื่อว่า มีใครทำไม่เป็น เหมือนป้าเมื่อก่อนป้าทำทำไม่เป็นป้าก็หาดูเขาทำแบบนี้แหละค่ะ ดู ตาม YouTube บ้างอะไรบ้าง แล้วก็มาทำอะไรมะลิทิชชู่มะลิทิชชู่ยากกว่านี้อีกค่ะ อันนี้ง่ายแล้วก็เร็วด้วยแล้วก็สวยด้วย นี่นะคะ นี่ดอกที่สอง นี่ดอกที่สามเนี่ย ง่ายค่ะ ใครจะทำแบบดอกตูมอย่างเดียวก็ได้ นะ หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สองก็ลงฝั่งนี้นะคะ สองลงฝั่งนี้สามลงตรงกลาง ดอกที่สามลงตรงกลาง อ่าแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากค่ะร้อยไม่ยากเลย นะ ถักก็ง่าย ร้อยก็ง่าย ออกมาก็สวย เนี่ยป้าจะให้ดูของปลอมกับของจริง ดูสิ เหมือนมาก เห็นไหมคะเนี่ย อ่า ลองไปทำกันดูนะคะ นะ ใครจะเอาไปทำเป็นมาลายซี่ก็ได้อันนี้ป้าจะไปทำคาดคาดกลางคาดพวง อืมสวย ค่ะ ฝาก ติดตามเพจของป้าดำด้วยนะคะเดี๋ยวป้าจะมาสอน ทำอะไรเรื่อยๆถ้านึกอะไรได้ก็จะมาสอนทำถอนสอนทำสอนถักนะคะ โอเคนะคะสวัสดีจ้า